อ่าแล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองก็มาลง rank กันเช่นเคยนะครับตอนนี้ก็ขึ้นสู่ดิวิชั่นสองเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้มาเจอกับดิวิชั่นสามค่าพลังทีม สามพันแปดสิบ เลยนะครับของเราก็มาในรูปแบบแผน สี่สองหนึ่งสาม นะครับ long ball counter นั่นเอง นักเตะก็เหมือนเดิมนะฮะไม่มีตัวไหนเปลี่ยนแปลงเลย เดี๋ยวไปดูทีมคู่แข่งนะครับคู่แข่งก็จะมาเป็น สี่สองหนึ่งสาม นะสไตล์ Possession Game นะครับหน้าโอซิเมนปีกซ้ายแรดฟอร์ดปีกขวาเดียบี้เร็วทั้งคู่เลยนะครับกลางรุกโรนัลดินโญ่และกลางรับเป็นชัวเมนี่ box to box ยืนคู่กับเอ็ดการ์ดาวิดนะครับแบ็กซ้ายแอปเปลิกเวต้าแบ็กขวาอาโนเซนเตอร์แบ็ก เป็นลูเบนเดียยืนคู่เบเคนเบอร์และมีปีเตอร์ชไมเคิลสำรองนะครับโอ้สำรองก็จะมีเอ้ยไม่ใช่ผู้รักษาเป็นผู้รักษาประตูสำรองก็มี ลูเมดิเก้ซอนฮึมินวินิซิอุส ฟิโก้เมสซี่เบลลิงแฮมอีแคนไลท์โรเบอร์สันคิมมิดและอีกหลายๆตัวนะครับ ตึงมากนะ ก็ไป
Hola, ¿qué tal, amigos del fútbol?
ลุยกันนะฮะ
Es una enorme alegría darles la bienvenida a esta nueva jornada de la Liga,
ของเราก็ มาในสไตล์ long ball counter คู่แข่ง possession game นะครับของเป๊ปกวาร์ดิโอ ลา
en lo que sin ninguna duda es el encuentro más esperado de la semana.
ตึงแน่นอนครับ เพื่อขึ้นดิวิชั่นหนึ่งนะครับแพ้
Frente a frente que irán por una victoria importante y necesaria.
ได้แค่ ครั้งสองครั้งเองมะ เนาะ หรืออาจจะแพ้ได้ครั้งเดียวแล้วเสมอสามนะประมาณนั้นนะ
Buena asistencia en el estadio, lo que refleja la magnitud de este choque.
ครับ โกมอง ส่งมาที่โจเซ่ซาฮะ
Condiciones perfectas para que nos regalen un auténtico partidazo.
จ่ายออกมา ที่เรนิโดเบิลจังหวะเดียวครับกับโซโบสไลฟาบินโญ่ครับฝากเข้ากลางที่วิกเตอร์โอชิเมนโ
Un formidable estadio, de los más impresionantes en esta parte del mundo.
อ้โหวิกเตอร์โอชิเมนฮะเสียบอล แดนกลางด้วยฮะแล้วเขาแทงมาลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านแดนเบิร์นนะครับโจเซซาตวัดมาที่ดานิ โล
Póngase cómodo, amigos. El partido ya se está jugando.
มาคิน ยอร์ดเบิลให้ดานิโลฮะ ดานิโลหาช่องหาช่องจ่ายนะ ครับ
A ver esta. Si meten una buena contra puede terminar en gol.
นี่เจอ ช่องแล้วก็มาที่เน ม่า one two กับโอชิเมน
Osimhen.
โอชิเมนครับดึงหลอกจังหวะหนึ่งแล้วซัดเอง ลูกนี้โอ้โห
Le pega duro. Ay, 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 ay. Era un remate precioso.
ถากเสาออกไปนะครับได้ จังหวะหลบ
Qué bien le entró, acomodó el pie y la pelota salió con una fuerza descomunal.
ล็อกหลบ แล้วยิงอย่างสวยเลย นะ วิกเตอร์โอชิเมนของเรานั่นเองนะครับ และปีเตอร์ชไมเคิลครับสาดบอลยาวขึ้นมา มาคินยอสแย่งมงไม่ได้ครับแต่ว่ายังมาก่อกวนได้ครับวิกเตอร์โอชิเมน
Arnold.
มาที่
La domina Ronaldinho Gaúcho.
โรนัลดินโญ่ปาดมาตรงกลางแล้วเขาแทงมาที่โอชิเมนโอชิเมนลองซัดแต่ยังติดบล็อกนะครับ
Linda pelota, qué bien le dio.
ยังบล็อกได้ดีเอ็ดการ์ดาวิดลองส่องไกลลูกนี้ก็เฉียวเสาออกไปแล้วโห
Remate potentísimo, pero le faltó dirección.
ย ได้ลุ้นเลยทีเดียวนะครับยิงไกล
Dio.
ลูกนี้ของเอ็ดการ์ดา
Y con qué fuerza le entró la pelota, nada que reprocharse.
วิด ของเรานะฮะก็ long ball counter ฮะนักเตะก็จะเดินขึ้นสูงนะครับดันขึ้นสูงนะ ถ้าได้ลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูนะครับ โจเซซาเล่นสั้นครับดานิโล
Danilo.
ดานิโลมาที่คิงลี่คมองปาดเข้ากลางครับที่ฟาบินโย
Coman.
ฟาบินโย มาที่โซโบสไล วิกเตอร์โอชิเมนครับได้ช่องแล้วลอง ซองอีกครั้งแต่ว่าก็ยังไม่ผ่านลูเบเดีอาร์นะฮะเข้าบอลดีมาก
Gran quite, trabando con convicción.
แล้วเดียบี้ครับมี
Osimhen nunca pudo ponerse frente al arco.
ความเร็ว เลนิโด ครับวิ่งประกบเดีย บี้เลนิโดไม่ทันนะฮะแล้ววิกเตอร์โอชิเมนได้ยิงลูกนี้ก็ยังติดเซฟโอ้โหโจเซซานะยืนตำแหน่ง
Es mérito del marcador. La pelota le quedó servida.
ดีครับ
¿A dónde le pegó este muchacho?
เกือบไป
Este equipo se siente muy cómodo Jugando de contraataque y acá quedó demostrado.
สู้กันต่อไปนะครับ โจเซ่ซา หาดึงเพื่อนลงมานะครับ หาช่องว่างหน่อยขยับหน่อย สาดยาวขึ้นมาครับ ถึงโอซิเมนหรือเปล่า ไม่ถึงนะครับ แต่คู่แข่งได้บอลนะครับ ยังไงเราเขาหยอดไกลมาลูกนี้ก็ไม่ผ่านมาควินยอสฟาบินโยเก็บได้ ที่เนย์มาร์จูเนียร์ยกขึ้นมาที่โคมองนะฮะ แล้วโดนตัดนะฮะโอ้โห โดยโรเบอร์สันใช่ปะไม่ไม่ชัวร์นะฮะ แรดฟอร์ดยกไปปาดเข้ามาโอซิเมนได้ยิงแต่ติดเซฟโจเซซาแล้วยังไงโอ้เลนิโดมาทำลายจังหวะแล้วเขาปาดมาลูกนี้เดียบี้ปาดโค้งโค้งชนเสาอีกรอบหนึ่งโอ้โห ดวงเขาไม่มีนะ โคตรตึงว่ะทุกคน โอ้โหแล้วผมโลกยังไงไม่ถึงเนม่าซะด้วยนะครับ ยังไงโอเคถึงนะฮะโซโบสไลเบิลคืนครับที่เดมเบเล่เดมเบเล่หาช่องว่างครับฝากที่วิกเตอร์โอซิเมนโอซิเมนมาที่เนม่าจูเนียร์ลองปั่นเรียบร้อยโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ จากที่คู่แข่งจะได้ประตูกลับกลายมาเป็นเสียประตูนะครับโอ้โห เกือบไปนะฮะ แล้วก็มาที่อุสมานเดมเบเล่ครับได้บอล
Dueños del partido.
ไปต่อครับเดมเบเล่ฝากเข้ากลางก็ไม่ผ่านชิบหายแล้วโดนสวนครับแดนเบิร์นวิ่งประคองไว้อยู่นะฮะเพชรในตมอีกตัวหนึ่งนะครับแดนเบิร์นของเรานั่นเองแล้วแดนเบิร์นหลุดไปลูกนี้เดียบี้ว่ายังไงปั่นอีกลูกลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านมือของโจเซซานะฮะ โจเซซาคว้างมาที่เขามองครับวันทู
Impresionante lo del reflejo para
เนม่าจูเนียร์ครับดึงตัวประกบแล้วแทงมาลูกนี้สวยๆที่ดานิโลคืนที่เนม่าจูเนียร์ลองแทงมาที่คิงลี่คมองแล้วจะโอ้โหจะจ่ายไปนะครับไม่ได้นะครับโดนสกัดไว้ก่อน
Contragolpe soñado.
แล้วเป็นเกมสวนของคู่แข่งนะครับมาที่ฟาบินโยเก็บได้
Sobra para elegir.
มาที่แดนเบิร์น
De manera increíble.
แดนเบิร์นมาที่ ซูโบสไลออกมาครับ ที่เดมเบเล่ครับวันทูให้เราไปไอ้ชิบหายแล้วเรนิโดเอาหน่อยเพื่อนโอ้โหโดนกระแทกนะครับเรนิโดทันหรือเปล่าโอ้โหเดียบี้ยังเร็วนะ แล้วอ่าแย่งกลับขึ้นมาได้ครับความขยันนี้ ก็ทำให้เราไม่โดนสวนนะครับแล้วจ่ายมาที่โอ้โหโดนตัดแล้วก็กรรมการเป่านกหวีดจบครึ่งเวลาหลังไปเลยเอ้ยครึ่งเวลาแรกไปแล้วนะครับ <laughs> โคตรตึงว่ะทุกคนเขายิงชนเสาบ้างยิงติดเซฟบ่อยบ้างอะไรเนี่ยนะ ก็ดวงมาแล้วของเรา เหลือแค่ทำสกอร์ทิ้งห่างนะเพราะว่านำแค่ลูกเดียวมันก็ ยังไม่ชัวร์นะครับส่งซอนฮึงมินนะครับลงมา คู่แข่งก็ สี่สองหนึ่งสาม นะครับยังไม่มีการเปลี่ยนตัวนะถ้าถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะครับแผนนี้นี่แบบ โคตรสมดุลนะทุกคนสมดุลมากชอบเล่นมากๆนะ แผนมาใหม่นะครับแผน สี่สองหนึ่งสาม เนี่ยเนาะ โอชิเมนครับ one two โซโบสไลออกมาที่ซงฮึมินซงฮึมินครับปาดเขาแล้วก็ one two ไปแล้วครับ โซโบสไล จ่ายมาที่โคมองครับจ่ายคมๆลูกนี้โอชิเมนโอชิเมนพลิกแล้วลองซัดเองลูกนี้โอ้โห ยิงโคตรสวยอะแต่ไม่ตรงกรอบอย่างเซ็งอะ ผู้รักษาประตูขาตายแล้วนะ ยิงแรงด้วย ปีเตอร์ชไมเคิลครับเตะสาดยาวขึ้นหน้ามา แดนเบิร์นโขกสกัดนะครับทำลายจังหวะ แล้วเขาจ่ายออกมาที่วินิซิอุสครับไปไหนวินิซิอุสมีความคล่อง แต่ยังไม่ผ่านมาควินยอครับดานิโลปาดมาลูกนี้ก็ไม่ผ่านครับแล้วลูเมดิเก้ตวัดยิงเลยครับ โหเล่นยิงเร็วเลยนะครับเนม่าเนม่าออกด้านไกลครับที่ซอนฮึงมิน one two ให้ละไปแล้ววิ่งแล้วครับซอนฮึงมินมาลูกนี้กระชากครับ เอาบอลลงพักอกมาแล้วกระชากกระชากแล้วปาดรถยกมาลูกนี้เรียบร้อยครับคิงลี่โคบมอง โอ้โห ตัวไกลนะฮะ โคตรเอาอ่ะซอนฮึงมินอ่ะ คอสสวยจัดเท้าซ้ายด้วยนะ เอาละครับคลายความกดดันมาได้นิดนึงเลยครับนำสองประตูต่อศูนย์โซโบสไลเอาเล่นยากนะครับเสียบอลลูมินิเก้ฝากออกมาด้านไกลครับดานิโลผมมั่นใจในดานิโลอยู่แล้วนะครับแบ็คขวาของเราแน่นอยู่แล้วตัวนี้แล้วปาดมาที่เมสซี่ตวัดยิงโอ้โหโคตรคม คมเกิน โอ้โหใครจะไปคิดวะ ยิงจังหวะแรกเลยนะเมสซี่นะครับ มาที่ซอนฮึงมิน one two ครับให้ละไป โซโบสไลฝากที่ฟาบินโยฟาบินโยคืนออกมาด้านไกลนะครับแล้วจ่ายติดคิมมิดนะครับไม่ผ่านอ่าละครับเป็นเกมสวนคู่แข่งมาแล้วครับเมสซี่แทงลูกนี้แดนเบิร์นแดนเบิร์นไม่ทันลูมินิเก้โอ้โหติดเซฟโจเซซาอูแม่งเหนียวจัด เอาแล้วจ่ายติดวินิซิอุสจูเนียร์วินิซิอุสปาดเลียดมาอีกแล้วเลียวเนลเมสซี่โอ้โห โจเซซาทำงานหนักมากครับ โคตรเซฟว่ะทุกคน โอ้โหเมสซี่ร่างทีมชาตินี่มันโหดจริงๆเลย โอ้โหอย่างตึงอ่ะ ยิงจังหวะเดียวสองลูกแล้วนะเกือบเข้าแล้วยังไงลูกนี้เตอร์มินมงยังติดบล็อกแล้วโขกมาอย่างนี้ก็ไม่ตรงกรอบนะของวินิซิอุสจูเนียร์ โอ้ อย่างตึงทุกคน โจเซซาครับเรียกเพื่อนลงมาก่อน ใจเย็นๆนะต้องเล่นให้นิ่งๆไม่รีบไม่รีบแล้วโจเซซายกมาครับด้านไกลที่ดานิโล ดานิโลครับออกด้านข้างที่คิงลี่คอมอง ฝากออกที่เนม่ามาที่อุตมันเอ้ยโอซิเมน คิมิดครับจ่ายโอ้โหโดนสวนอีกแล้วครับลูกนี้แล้วต่อบอลกันไม่ดีนะครับแล้วแทงมาลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านแดนเบิร์นตั้งใหม่ที่โจเซซา โอ้เล่นเสี่ยวว่าลูกนี้ ยกมาแล้วยังยังโชคดีนะครับที่ข้ามไป one two ครับคิงลี่คอมองวิ่งแล้วครับ แต่ว่ายังโดนประกบอยู่นะครับก็ยังไม่จ่ายมาที่ฟาบินโย มาที่โอชิเมนโอชิเมนมีช่องแล้วลองซองเองลูกนี้โอ้โห กระโดดเซฟของปีเตอร์ชไมเคิลนะ ยิงอย่างสวย เกือบจะมุดคาแล้วนะครับเป็นลูกเซฟมหัศจรรย์เลยนะบินปัด อย่างตึงว่ะ โซโบสไลครับ กะจะเล่นสั้นนะแต่มันไม่ได้นะครับเขาเขารู้ทันนะเขาเอาตัวประกบก็เดี๋ยวหาเท้าซ้ายนะครับเปิดโค้งเข้าหาประตูไปเลย เรนิลโดนะฮะ เล็งนะครับแล้วยกมาลูกนี้ได้โขกลูกนี้ก็ยังติดเซฟของปีเตอร์ชไมเคิลโอ้โห ไม่ผ่านนะครับ
Decepcionado. Es su
แล้วก็โซโบสไลฮะ อยู่ที่บอล
desde la esquina para el rival.
เปลี่ยนมาเรนิโดเช่นเคยนะฮะ เรนิโดครับ มีผู้เล่นรอเยอะแล้วหยอดมาลูกนี้ที่มากินยอดก็ไม่ถึงนะครับโดนดักได้อาแล้วเป็นเกมสวนครับ กองหน้าเขาขึ้นมาแล้วแต่เขารีบจ่ายเกินไปนะโอ้เราก็ตวัดเร็ว
Te tentás en arriesgar de más.
โอ้ยบอลออกหลังนะ
Pero en este tramo del partido hay que cuidar la pelota.
โอ้ย ตื่นเต้นเกินไปนะครับ โดนกดดัน
El Barcelona tiene su segunda chance desde el córner.
เป็นลูก เปิดมุม ของคู่แข่งบ้างนะครับ
El equipo rival, si no me falla la memoria, lleva dos.
เท้าซ้ายนะคู่แข่ง เล่นสั้นหรือเปล่าโยกมาลูกนี้ได้โกของลูมินิเก้โอ้โหยังสกัดไว้ได้เอายังไงแล้วก็ยังไม่ตรงกรอบนะครับ โอ้โห โคตรตึงว่ะ
Rodo acaba de desperdiciar
โจเซซาครับไม่รอช้าเล่นเกมไวเลยครับโยนมาลูก
una tremenda oportunidad.
นี้โอซิเมน
Lo dice todo
ตั้งได้ครับเอาสวยเอ้าแต่ฟาบินโญ่ครับโดนคิมมินะครับมา แซะบอลออกจากเท้าได้แล้วยังไง เนม่าได้บอลเขี่ยมาที่
La juega hacia adelante.
โซโบสไลน์วันทูโอซิเมนป่าแล้วฮะ แล้วโคมองเห็นช่องว่างลองแทงดูลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านมาถึงโอซิเมนนะฮะ เกือบไป
Una tibieza imperdonable.
แล้วยังไงเขาเบิ้ลจังหวะเดียวครับ
Cuando estás cansado del contragolpe tenés que resolver con decisión.
อือติดฟาบินโญ่ครับ ดานิโล ดานิโลจ่ายออกข้าง
Lo contrario.
one two ครับคิงลี่โคมองเนม่าฝากที่โอซิเมน โอซิเมน one two ครับแล้วฝากที่โอซิเมนแล้วมาที่โซฮุมิน
De toques veloces.
เอาล้ำหน้าสงันนะ
Quedó enganchado.
โอ้ยล้ำเยอะปะวะโอ้เก้าหนึ่งนะครับ
Qué siestita se durmieron los defensores.
เสียดายมากเลย
Se salvaron de milagro, ¿eh? Creo que todavía no salen de su asombro.
ปีเตอร์ชไมเคิลครับจ่ายมาเอาโดนตัดแล้วก็ยิงง่ายๆของคิงลี่โคมอง เรียบร้อยปีเตอร์ชไมเคิล โอ้โหเรียบร้อยอย่างนี้
Verdaderamente increíble.
นาทีที่เก้าสิบแล้วด้วยนะครับ โอ้โห
Leyeron bien la jugada,
จ่ายมาลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านนะครับซองฮึมินดักได้
intuyeron que el rival podía equivocarse si lo presionaban.
ซองฮึมินคืน มาที่แดนเบิร์น
Y después el contragolpe fue perfecto.
มาคินยอส มาคินยอสครับยกมาที่ดานิโลครับถึงหรือเปล่าถึงหรือเปล่า ไม่ถึงนะครับเป็นลูก
Algunos hinchas ya se están yendo del estadio, eso lo dice todo.
ทุ่มของคู่แข่งนะครับ สบายใจแล้วเรานำสองประตูนะครับ ก็ไม่ผ่านดานิโลครับโคมองมาที่โอซิเมน โอซิเมนมาที่โซฮึมินแล้วปาดมาลูกนี้ของเนม่าครับเนม่าจูเนียร์กระชากมาแล้วลองปาดมาที่โอซิเอ้ยไม่ใช่โซนฮึงมินนะครับโอ้โหเรียบร้อยโรงเรียนจีน สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับเขาน่าจะถอดใจแล้วแหละแบบว่าโดนแบบลูกง่ายเนาะ เราวิ่งมาตัดบอลได้นะครับ โอเคแล้วกรรมการก็เป่านกหวีดจบครึ่งเวลาหลังนะครับ Wanted Channel เอาชนะไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งสุดมันเลยนะครับก่อนที่จะนำห่างขนาดนี้เราก็ เกือบโดนหลายลูกนะ ตึงมากเกือบโดนก่อนด้วยแล้วก็เกือบโดนตีเสมอด้วยนะ ครบทุกอรรถรสเลยนะครับครบทุกรสชาติ มาดิครับ สู่ดิวิชั่นหนึ่งนะครับมุ่งสู่ดิวิชั่นหนึ่ง Let's go <sighs> เดี๋ยวก็ไปดูการยืนตำแหน่งทีมคู่แข่งนะครับ อ่า มาจากดิวิชั่นหนึ่งเก่าด้วยนะครับ ของคู่แข่งนะครับ เนี่ย สี่สองหนึ่งสามนะแผนนี้แบบสวยมากเลย ชอบมาก นานๆที่จะมานะรอครึ่งปีแล้วนะครับ <laughs> เกือบปีดีกว่า เออ เนี่ยนักเตะเขาก็จัดหนักจัดเต็มนะครับ โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ส่วนผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ